คนเพิ่นย้องถึงถิ่นดินอีสาน ว่ามีของโบราณอยู่เต็มดอกภาคพื้น เฮามาพากันสร้างรักษาสืบต่อ ของกินหลายอยู่แล้ว อย่าไล่ถิ่มแม่นเปล่าดาย เห็ดออกหลายแฮงเด้อครับช่วงนี้ สวดทุกเห็ดเอาโลด เห็ดเข้าไข่ เห็ดเผิ้งเข้า เห็ดดอกโงก เห็ดปวกแดง แม่ค้าหน้าแดงๆ เห็ดหลายจักหน่อยเด้อครับช่วงนี้ มื้อนี้เช็คอินอยู่ที่ตลาดตรงข้ามกับสำนักสงฆ์วัดป่าเครือวัน ทางเข้าม่วง 30 ออกจากเมืองอุบลมาก่อนเข้าม่วงเหลืออยู่ 7 กิโลนะครับ หรือออกมาจากม่วง 30 7 กิโลนะครับ จะพ้อเลย กกยางได้หลาย ช่วงนี้ฝนหลายจักหน่อยนะครับ ฝนหลายของกินก็สวดเลย เห็ดปวกแดง เห็ดปวกฟาน โอ้ย ดอกงามแฮงเลย ขายจั่งใดนี่
ถาดละ 100 ค่ะ สองถาด 180
ถาดละ 100 ครับ ถ้าซื้อสองลดลงเหลือ 180 ครับ เห็ดโงกแดงนี่เด้ ส่ำกัน อันนั้นเด้ นั่นพิเศษเลยนั่น เห็ดตาโล มันอยู่จั่งใดเห็ดตาโลนี่
มันดินนี่แหละค่ะ
ขายจั่งใด เป็นถุง
ถุงละ 50 บาท
50 บาทเด้อครับ เห็ดตาโล ป๊าด เป็นตาแซ่บ เห็ดตาโล เอาไปจั่งใดบุกิน ลาบ เพิ่นว่าลาบ เห็ดตาโลเด้อ เห็ดตาโล ไล่มาทางพี้นะครับ บ่แม่นเห็ดทางพี้ บักเขือ
แกงกินเนี่ย กินแล้วทันทีเที่ยง
โอ้ย งามแฮงเด้อทางพี้ เห็ดปวกแดงครับ คักคัก ป๊าด มาคืองามแท้ จานเท่าใด 200 ขายตามความงาม แฮงงามแฮงแซ่บบ่ยะนี่ แฮงงามแฮงแซ่บบ่ 200 100 ก็มีนะครับ แต่ว่าดอกนี่ โอ้ งามแฮงครับ ดอกเห็ด พอดี พอดีเลย บ่น้อยบ่ใหญ่ เห็ดระโงกก็กำลังงามครับ เสื้อเห็ดขายจั่งใดนั่น มันบาน
80 บาท
มาเด้อ มาเด้อ ผู้ถามเสื้อเห็ดมา 80 บาทนะครับ เสื้อเห็ดบานๆ ผู้ใดมัก ช่วงนี้มีหลายจักหน่อยหนึ่ง 11 โมงเช้านะครับ เกือบๆ เที่ยง ของขายเข้ามาประจำตลาดหลายแล้วเด้อครับ สำหรับตลาดตรงข้ามกับวัดป่าเครือวัน หรือว่าสำนักสงฆ์เครือวันนะครับ ตลาดกกยางใหญ่ๆ หลายๆ จักหน่อยนี่ละ มาเบิดทุกเห็ดเอาโลด เห็ดดิน เห็ดดอน เห็ดปวก เห็ดระโงก เห็ดตาโล เขียดครับ หลายคือกัน เขียด กบนา อึ่งไข่ ปลาไหล สุอย่างสุแนว
เห็ดระโงก
โอ้ย เห็ดระโงกยาย
เห็ดเผิ้งค่ะ
จานเท่าไหร่ล่ะแม่
จานละ 100 ค่ะ
คักคักคัก
ค่ะ มาอุดหนุนแน่เด้อค่ะเด้อ
แถมฮอดผักอีตู่ ปวกนี่เด้แม่ ปวกนี่
ปวกน่ะ 150 ค่ะ
อึ่งนี่แม่
อึ่ง 200 ค่ะ โลหนึ่งค่ะ
โอ้ อึ่ง 200 โลหนึ่ง ไข่ๆ นะ
ค่ะ มาอุดหนุนเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย ผลเรากำลังจัดจานอยู่
จัดจานจ้า
คัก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  นี่เด้อ นี่เด้อ มาหาแม่ผู้งามๆ นี่
คุณยายอยู่กกยางงามๆ นี่ล่ะ ขี้ฮ้ายก็อยู่นี่ งามก็อยู่นี่
เออ มันบ่ไปไสดอกซั่น
บ่ไปไสดอก
เอา พี่เด้อ เห็ดเผิ้งเข้าบ่นี่
แม่นจ้า
100 บ่
จ้า
หลักๆ ก็ 100 นะครับ ถ้าบ่งามอีหลีก็ 50
เห็ดระโงกงามๆ อันนี้ก็ 200 จ้ะ
แต่ละโงกงามอีหลีครับ จานใหญ่ๆ 200 ดอกกระเจียวก็งามครับ บักถั่วก็คัก เห็ดหยังพ่อใหญ่นี่ ทางนี้ครับนี่ เผิ้งเข้าบ่ จักบาทละพ่อ 80 บาท บ้านๆ นี่เด้พ่อ 80 บาท เห็ดปวกบานนะครับ เห็ดดอกโงกบาน โอ้ พ่อใหญ่ขายเห็ดบานนะ ผู้เฒ่าขายเห็ดบาน ผู้หนุ่มขายเห็ดตูมมาจังนี้ ฮ้องก้าๆ อยู่ครับ อึ่งบักแดง อึ่งเผา สนั่นสะเนืองเลยทั้งพี้ ฝนตกดีครับ ออนซอนแต่เห็ด ผักก็ออนซอนในเด้อ ทั้งพี้ก็หลายคือกันผัก
เออ ออนซอนเนี่ยค่ะ
<laughs> โอ้ย เห็ด โพดโพ บัดไปเก็บมันนะ คือบ่ได้ มีแต่ดอกเฒ่าๆ สองสามดอก คือบ่หมานตายแท้ ก็มันอยู่นี่คือคักคือแน่แท้ โอ้ย คัดมางามๆ มาขายครับ ขี้ฮ้ายคือสิมันแกงกิน โอ้ย เห็ดอีหยังล่ะนะ มาดอกใหญ่กว่าหมู่ เห็ดปวกตาบใหญ่ครับ โอ้ย บุญเต็มกระตาเห็ดถ่าน
แม่นจ้า ล้างละจ้า 100 จ้า
100 เดียว จาดบักใหญ่เลย ไปเก็บเองแล้วบ่ทันเขาครับ มาพี่ มาพี่ อย่าไปเก็บเอง เอาเงินมาเก็บนี่ ผักครับ โอ้ย อย่างงามเลย ทางพี้ก็พอทางพี้ เฮ็ดเป็นตึกสูงเฮ็ดเทะเลออยู่ ค่ายาย
มาแม่ 200 จ้า ล้างให้แล้วค่ะ เนี่ยก็ 200 ค่ะ
คักแฮงเด้อครับ ตลาดนี่ สำหรับเห็ดในช่วงนี้ สวดกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ ทั้งสวด ทั้งใหญ่ ทั้งหลาย ทั้งคัก ป๊าด ขายเห็ดปวก
เก็บเองขายเองจ้ ขายถูกๆ ราคากันเอง
ขายยังไงแม่ค้า ขายยังไง
200 ค่ะ
200 200 ให้กันบ่นี่
แม่ค่ะ นี่ 200 200 100
สูงสุด 200
แม่นจ้ะ
ครับผม แล้วก็ 100 โอ้ย 200 นี่ก็หม้อบักใหญ่
ใจลดอีก
ถืกใจแนวใดยะนี่
โอ้ย เว้าถืกขี้กันซะละเนาะ
บ่
แม่น ลด โอ้ พิเศษอีกต่างหาก
แม่ค้ากับผู้งามอยู่ได้ล่ะ
จ้า เก็บเองขายเอง
บ่ จ้ะ ไปเก็บทางใดบุนี่
ไปเก็บทางใต้พุ้นเด้ออ้าย
บัดผมไปหมุนก็มาได้แต่ฮังมดแดงมาเต็มหัวหนึ่ง เห็ดบ่หมาน
แต่บ่หมุนก็ยังมดแดง
<laughs> เห็ดเราคักแฮงนะ งามแฮงเห็ดเรา สินค้าพร้อมกินนี่เด้อนะครับ ตั๊กแตนทอด ซาวบ่แม่ ไอ้หยังอะ 50 บาท ตั๊กแตนทอดนะครับ 50 บาท พร้อมกิน กินย่าง กินแล่น กินนั่งก็ได้ ขายจังได๋นี่ นี่
เอื้องค่ะ เอื้อง
เขียดปลาแดง
100 บ่
กบนี่ 100 อันนี้ 100 อันนี้ 200
กบน้อย 100 อึ่ง 200 นะครับ ไข่เต็มถุงหนึ่ง มันไข่ออกมาพี่ละ น้ำหลายที่ช่วงนี้มันสิไข่ เห็ดปวกใหญ่ก็คักคือกัน พุ่น กบอึ่งเรา ตั๊กแตนมีเด้อนี่ ถุงหน่อยหนึ่งนี่ พี่ ตั๊กแตนยังหลายนะครับ โม่เขียว ถุงเท่าใดนะแม่ค้า
200 จ้า ถุงละ 100 ก็มี
ถุงละ 100 ถุงละ 200 ครับ บ่อยากให้เพิ่นคั่วให้กินครับ อยากเอามาคั่วเอง คั่วให้กินก็มีครับพี่ 50 บ่แม่ 50 บาทพี่ เต็มเลยตั๊กแตนทอด อย่างคัก เห็ดระโงกเรากำลังสิแปลงร่าง บานติ สาวขายไก่ เห็ดก็บ่ขายดอก ผักก็บ่ขาย ปลาก็บ่คือ ไก่คือเก่าข้อยนี่ละ <laughs> ขายไก่คือเก่า เอาไก่เด้อครับ ห่อให้เรียบร้อย รวมทั้งเป็ดนำ ขายเป็นโตบ่น้อง โตจังไหนเป็ด
ตามน้ำหนักค่ะ โลละ 120
เป็ด 120 ไก่เด้
150
ไก่ 150 เอาบ่พอโตบ่ขายบ่
ขาย
เอาจักตีนหยุมหนึ่ง น้องเราขายอยู่นี่เด้อครับ ขายไก่ ป๊าด มาใส่พระธาตุใหญ่เด้อ เอาแบบใหญ่ๆ กว่าหมู่เลย ราคาเด้ครับนี่
โลหนึ่ง 250 จ้ะ
250 ถ้าเอากันเป็นโลนะครับ สำหรับเห็ดดอกโงก โลหนึ่งบ่นี่ โอ้ย กินบ่เบิดบักหลายหนึ่ง ปลาหน้าแหลมนะครับ ทั้งที่ ปลาเนื้ออ่อน ปลากด ปลานาง ปลาย่อน มีเบิดครับ ใส่ถุงเรียบร้อย ด้านล่างใส่น้ำแข็ง สบายสบายเลย โอ้ เป็นตาต้มแซ่บของเราเด้อ ปลา พี่ ปลาโดดเราบางเทื่อ มีตัวใหญ่ๆ หน้าแหลมๆ ทั้งนั้นเลย เอาซื้อไปกิน ผู้ใดหน้ามนๆ สิได้หน้าแหลม ปลานางโลจังไหนน้อง 450 ราคามาตรฐานนะครับ ปลาเนื้ออ่อน ใหม่ๆ เลยครับ ผู้สาวครับ เห็นคนหล่อมันอยากอายจักหน่อย ซื้อตั๊กแตนนะ ใส่ถุง เจ้าอะไร เจ้าอะไร นี่เนี่ย ใส่ถุง
จริงปะเนี่ย
เพิ่นอยากอาย มันมีแล้วเด้อครับ พี่น้อง มันนก นกอีหยัง นกหยังกะซ่างหัวมันคือมันนก จักบาทมันนกเจ้า มันนก 50 ครับ หอยนาบ่ หอยนาครับ แต่ว่าเราบ่รักษาหอย หอยหนีเด้อพุ่น หอยจะไปแล้วพุ่น หอยลักหนีนะ ผักหลาย ไก่เป็ด อ้ายเราขายไส้กรอกนะครับ ขายส้มปลา ขายปลาเอียบ อาหารทะเลพอมีเด้อครับ ปลาทู ประเภทแมงครับ ตั๊กแตน อีดอ มีฮอดนี่ ดักแด้ <laughs> ป๊าด เห็ดปวกเรา โพดแท้ มันจะไงโพดมาแล้วบ่ คือโพดแท้ เห็ดปวกขาใหญ่แฮงเด้อ จานจักบาท
200 จ้า
200 จ้าเด้อครับ ป๊าด อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน อันนี้ได้แม่
50 จ้า
เป้ง 50 ครับ โอ้ย พุ่นน่ะ บานนี่แม่
บาท 80 จ้า
80 บาทครับ ถ้าบาน โอ้ย อ่อนซ้อนเห็ดปวก แล้วบ่ได้ล้างได้หยังเด้อ งามๆ เลย ใหม่ๆ จากโพน บานครับทั้งพี่ บานเห็ดเตเลียอยู่ ไข่ผำมีนะครับ บักถั่วมี ขายจังได๋อันเห็ดบานเตเลีย
จานละ 100 สองจานนี่ 150
สองจาน 150 ครับ
น้อยดองก็มี
เอา มีหลายอย่าง ลูกค้ากำลังมาครับ กำลังไปเบิ่งแห่เทียนเบื่อแล้วหลบมาซื้อแนวมาหาแกงกิน บ่ต้องไปเก็บมันยากเด้อ แวะ แวะ ซื้อตลาดนี่เห็ดบ่จักอึดครับ อาหารพร้อมกินครับ มีกะทิ ขนม เอาเบิ่งเบิ่ง นักเรียนดูกระดาน บักนาว เห็ดกอแดงข้างหน้าเด้อ กำลังโซ่อยู่ แม่ค้ากำลังแต่งตัว
แม่ค้าก็งามซะเพิ่นน่ะ
มันนก มันนก บ่ฮู้ว่านกหยังดอก มันนกก็คือมันนก เห็ดกอแดงงามแฮงครับ จักบาทนี่เนี่ย 50 บาทครับ 50 บาท พี่น้องเอ้ย อย่าไปเก็บเอง ข้อยไปเก็บเองบ่ได้พอดอก นะ มันก็ 50 บาท ผลไม้ก็มีขายหลากหลายคือกันเด้อนะครับ ช่วงเที่ยงๆ พี่น้องลงมาจากแห่เทียนครับ กำลังสวนเสียนสวนเสียน หาแนวมากินแลง แวะเลยครับ ตลาดนี่บ่ผิดหวัง ผักหลายครับ เห็ดบ่ต้องห่วง เต็ม อึ่ง กบ เขียด แมง มีทุกอย่างครับ ข้าวเม่ามีนะครับ ดักแด้ก็มีนะครับ
ปลาไหลก็มี
ปลาไหลก็มี
ใช่ ซื้อซอยนำเด้อ
ตายจื้อซอยนำเด้อ ตายจื้อ แต่ก่อนเด้ กบมีเด้อครับ แวะซื้อไปผัดไปต้มได้ มีหลายรุ่น มีฮอดกบเลี้ยงกบนา เลือกเอา ปลาเด้อครับ คักแฮง เอา มีฮอดกบอัว ปลาไหลพี่ครับ ปลาโต คักคักคัก
หมูก็สดๆ ค่ะ
ตลาดมีขายแต่เห็ด กับแมง กับกบ กับเขียดติ กับปลาติ หมูก็มี นี่ ขาใหม่ๆ ให้กันละหมูนั่น
นี่ดุกๆ อยู่ล่ะจ้ะ
ครับพุ่น คนขายยิ้มอยู่พุ่น หมูเด้อครับ มีสดๆ มีเบิดทั้งหูทั้งหางทั้งเครื่องใน ปลาก็ใส่ออกให้นำ ย่านบ่สด ห้อมแต่มันสิหนีนำน้ำเหรอ แวะได้เด้อครับ ปลาโดด ปลากด ปลาขาว ผู้สาว มีอยู่ มีอยู่ ตลาดนี่มีอยู่ แวะ แวะ กล้วยทงกล้วยทอดก็มีเด้อนะครับ หรือสิกินนำรถพวกแม่เป้งก็มีนะครับ หรือบ่อยากซื้อหยังอยากลงส่องคอซื่อๆ แม่ค้าก็ดีใจดอกครับ ว่าแต่ลงมาย่างให้เบิ่งนี่ เอา บักถั่วบักเทียต้มลำไย ข้าวโพดหลายครับ กินนำรถได้แวะเลยครับ ซื้อบ่ซื้อค่อยว่ากัน แวะก่อน มาส่องให้กำลังใจแม่ค้าก็ดีใจดอก มีอยู่ มีอยู่ อันนี้ก็มีอยู่ พริกแวบ พริกแวบนี่ ข้าวกี่ ข้าวกี่ นั่งบักสูงหนึ่งนี่ เทะเลออยู่
น่ากลัวตัวล่ะ
ดักแด้ เอา ยายจะขายหยัง
นั่นน่ะ ขายหมดทุกอย่าง
อีหยังล่ะนี่ยาย
บักหอย สมอ
ปาด อลังการงานสมหม้อ
ยายเฮ็ดเองเด้อนั่น
โพดโพดแท้เนาะ ห้อยไว้หน้ารถกินแก้ง่วง บิดกินบิดกินนี่ จังไดล่ะยายนี่
20 บาทจ้า
20 บาท ปาดโต มาเป็นแต่เฮ็ดสองพวงคล้องคอนักร้องเด้อ เฮ็ดจังไดล่ะนี่ เอามา มา เอาซื้อซอย เอา จกถุงเรียบร้อย เอาซื้อซอย เอาไปห้อยไว้หน้ารถนี่
เอาไปของนักร้องก็กินแซ่บ
นี่แหละครับ บรรยากาศช่วงนี้เที่ยงๆ นะครับ มื้อนี้เลย ตอนนี้เลยนะครับ พี่น้องสามารถจอดแล้วก็ลงมาซื้อได้ อย่าไปหาเองเห็ดนั่น มดมันก้อย มันบ่มีดอก เขาไปไต่เอา ไปบ่ทันขี้เขาดอก นี่นะมาซื้อเอานี่
ก็บอกถืกใจแม่
ข่อยไปเบิ่งแล้ว เห็นมันออกหลายๆ ไปเก็บ บ่ได้หยัง เมื่อยก็เมื่อย เปียกก็เปียก จื้นก็จื้น มดก็จ๋อ
กินอยู่เดี๋ยวนี้มากองเห็ดล่ะ
นี่ เพิ่นไปเก็บมาให้แล้วนี่ แวะมาก็แล้วกันนะครับ เอา
ไข่ เขียดไข่
ช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ลงลาวเด้อ ก็สิขึ้นไปทางตลาดพรเพชรมุกดาหารนะครับ มื้อแลง พ้อกันมื้อแลงเด้อ แล้วก็สิไปทางนครพนม พี่น้องอยากให้ผมไปตลาดหม่องใดนะครับ มีของหลายๆ แน่ คอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมสิไปตลาดในภาคอีสานเด้อ นี่แม่ใหญ่เราฟางแต่นำเงิน
จ้า
จักกินข้าวหรือยัง
ยังบ่ทันได้กินค่ะ ยังฟางนำเงินอยู่ ฟางขายเห็ด ขายกบ ขายเขียดค่ะ
คักคัก
จ้ะ
คักแฮง
อดซะก่อน อยากได้เงิน
โอ้ย เอา สู้ซะนะ
จ้า มาซอยยายหน่อยเด้อจ้าเด้อ
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวรวย
จ้า จ้า รวยก็สิย้อน รวยย้อนเพิ่นมาซื้อซอยนี่ล่ะ